จ้างงานถ่ายแบบรีวิวที่พัก ชักชวนขึ้นห้อง แล้วแอบถ่ายคลิปตอนอาบน้ำ
สวัสดีครับ เป็นช่างภาพนะ พอดีว่าผมอะอยากจะให้คุณมาเป็นแบบถ่ายรูปให้ผมหน่อยได้ไหม
หน้าตาก็ดูน่ากลัว มันต้องเป็นช่างภาพที่แอบถ่ายฮันนี่แน่เลยอะ เตือนภัย โดนหลอกให้ถ่ายงาน ช่างภาพชื่อดังอักษรย่อตัว P มียอด follow สามหมื่น จ้างงานถ่ายแบบรีวิวที่พัก ชักชวนขึ้นห้อง แล้วแอบถ่ายคลิปตอนอาบน้ำล่าสุดยังไม่เจอตัว ตอนนี้กำลังดำเนินการแจ้งความกับตำรวจ เฮ้ย นี่ ฮันนี่โดนหลอกให้ไปถ่ายแบบ แล้วโดนแอบถ่ายคลิปเหรอ หืม อีกช่างภาพคนนี้นี่มัน เลวจริงๆเลย อย่าให้ฉันเจอตัวนะ จะด่าไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเลยคอยดู มีรูปไหมเนี่ย อยากเห็นหน้าจริงๆเลย
สวัสดีครับ ผมเป็นช่างภาพนะ พอดีว่าผมอะอยากจะให้คุณมาเป็นแบบถ่ายรูปให้ผมหน่อยได้ไหม พอดีว่าผมอะทำคอนเทนต์ถ่ายรูปคนที่ไม่รู้จักอะครับ
เป็นช่างภาพเหรอ
ใช่ครับ อยากให้ดู ไอ จี นี่ ไอ จี ดูดูดู
อืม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  ไอจีขึ้นต้นด้วยตัวพี ผู้ติดตามสามหมื่น แถมชวนถ่ายรูปอีก หน้าตาก็ดูน่ากลัว หรือว่า ใช่แน่ๆมันต้องเป็นช่างภาพที่แอบถ่ายฮันนี่แน่เลยอะ เจอตัวแล้ว แกนี่เอง ไอ้คนเลว แกแอบถ่ายเพื่อนฉันได้ไงฮะ หืม หน้าตาก็น่าเกลียด ยังทำนิสัยน่าเกลียดอีก คนอย่างแกเนี่ยไม่ควรมีที่อยู่ในสังคม ฉันจะถ่ายคลิปแก ให้คนอื่นเห็นหน้าแก ว่าแกเนี่ยมันชั่วแค่ไหน นี่ทุกคน คนนี้นะคะไอ้ช่างภาพอักษรย่อตัว P ผู้ติดตามสามหมื่นฉันเจอตัวแล้วค่ะหน้าตามันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน
อย่าที่คุณผมผมแค่มาขอถ่ายรูปเองถ่ายคลิปทำไมเนี่ย
ทำไม ทำไมจะถ่ายไม่ได้ โดนกับตัวเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง ที่แกทำคนอื่นได้เลย ฉันจะถ่ายแกบ้างไม่ได้เลยฮะ
ผมทำอะไรผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็แค่มาขอถ่ายรูปเองอะ
ทำไมจะถ่ายไม่ได้ฮะตอนทำทำไมไม่คิดฉันจะถ่ายประจานแกบ้างไม่ได้หรือไงแกถ่ายเพื่อนฉันได้เลยนี่ฉันจะเอาให้แกอายเลย
ถ่ายเลยผมยังไม่ได้ถ่ายเลยอย่าถ่ายนะผมอายอ่ะ
อายทำไมฮะฉันจะถ่ายนี่
ปอ
อายทำไม
ปอแกทำอะไรเนี่ย
ฮันนี่ฉันเจอแล้วไอ้ช่างภาพที่มันแอบถ่ายแกอะแกโทรแจ้งตำรวจเลยโทรเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวฉันจับมันไว้ให้แกแจ้งตำรวจเลยโทรเลยโทรเลยเร็วเร็วเร็วฉันจับมันไว้ละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่างภาพอะไร
โทรเลย ก็ช่างภาพที่แกโพสต์ไงไอ้อักษรย่อตัวพีผู้ติดตามสามหมื่นน่ะเดี๋ยวแกโทรโทรแจ้งตำรวจเร็ว
โอ้ ไม่ใช่แล้วปอแกเข้าใจผิดแล้ว
ฮะ เข้าใจผิดเหรอ
ก็เออสิ แกรีบขอโทษเขาเลยนะแล้วนี่แกถ่ายคลิปอะไรเนี่ยฮะ เออฉันฉันขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะเพื่อนฉันน่าจะเข้าใจผิดนะคะ
เป็นใครใครก็เข้าใจผิดไหมล่ะ แกดูหน้าดิ หน้าตาไม่น่าไว้วางใจ แล้วยังมาชวนถ่ายรูปอีกอะ
ผมขอโทษแล้วกันนะครับ ที่ ผมหน้าตาแบบนี้อ่ะ
เอ่อน้องพุตานครับเดี๋ยวเราถ่ายที่คาเฟ่ข้างล่างกันก่อนนะครับถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยขึ้นไปถ่ายที่ห้องพักข้างบนกัน
ได้ค่ะพี่แมน
ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวน้องพุตานเปิดผมกับเสื้อหน่อยนะครับ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
สวยครับ สวยครับผม
เฮ้ย แก นี่มันไอช่างภาพที่มันเคยแอบถ่ายฉันนี่ หืมไม่น่าเชื่อเลยอะว่ามันจะพาผู้หญิงคนใหม่มาที่โรงแรมเดิมที่ที่มันเคยแอบถ่ายฉันเลย
คนนี้เหรอ ช่างภาพลามกคือผู้ชายคนนี้เหรอ
ใช่ ผู้ชายคนนี้แหละฉันจับหน้ามันได้
หืม หล่อมากอะ ทำไมหล่อขนาดนี้เนี่ยโอ้ย ทำไมตอนนั้นแกไม่ชวนฉันไปด้วยอะ ถ้ารู้ว่าหล่อขนาดนี้นะ เป็นฉันอะฉันยอมไม่ถ่ายแล้วไม่ต้องแอบหรอก
คุณ พูดอะไรออกมาเนี่ยรู้ตัวบ้างไหมเนี่ย นั่น มันไอ้ช่างภาพลามกเลยนะ
ลามกแล้วไงอะ ก็เขาหล่ออะ หล่อจนฉันหลงเลยแหละ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่ายังมีคนตะกับป่วยแบบนี้อยู่บนโลกด้วยอ่ะ พอไม่เห็นเขารอหน่อยก็ไปพูดชมเขา ทั้งที่มันคือคนผิดอะ
ทำไม หน้าตาไม่ดีเนี่ยอิจฉาเขาเหรออืม
เอ้า แล้ว ที่ผมอะ คุณ บอกว่าหน้าตาไม่ดี ยังหาว่าเป็นคนทำผิดได้เลย
ก็ถูกแล้วนี่ก็หน้าตาไม่ดีเองนี่
หยุดหยุด ไม่ต้องทะเลาะกันเลย ตอนเนี้ยเราต้องไปช่วยผู้หญิงคนนั้นก่อน ปอเดี๋ยวแกโทรแจ้งตำรวจไว้ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปถ่วงเวลาไว้ให้
โอเค
รีบโทรแจ้งเลย
อืม
เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายต่อข้างบนดีกว่านะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณคะ คุณอย่าเพิ่งไปกับไอ้ตากล้องคนนี้นะคะ ไอ้ตากล้องคนเนี้ยมันจะหลอกให้คุณขึ้นไปบนห้องพักแล้วมันจะแอบถ่ายคลิปคุณตอนที่คุณอาบน้ำค่ะ นี่ค่ะ ฉันโพสต์เตือนไว้แล้วอะ แต่ก็ไม่คิดเลยว่ามันจะทำแบบนี้อีก
ขอบคุณนะคะที่มาบอกฉัน ฉันคิดไว้แล้วเชียวว่าทำไมถึงต้องให้อาบน้ำก่อนถ่ายแบบด้วย เป็นแบบนี้นี่เอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันถ่ายรูปไว้แล้วค่ะ ฉันจะเอาไปโพสต์ประจานบ้าง
เฮ้ยคุณอย่าโพสต์ประจานผมเลยนะ
เน่ แกไม่รู้เหรอว่าตำรวจเนี่ยกำลังตามตัวแกอยู่ มีคดีติดตัวแบบเนี้ยยังกล้าทำเรื่องชั่วๆแบบนี้อีกนะ ถ้ายังไม่สำนึกอีกเนี่ย ก็ไปสำนึกในคุกนู่น คุณตำรวจคะมาจับมันไปเลยค่ะจับมันไปเลย
เฮ้ย จับทำไมเนี่ยไป ไปครับ เฮ้ยอย่าดิ้นไป
ว้า เสียดายจังเลยอ่ะ ถูกจับไปซะแล้ว
ปอ นี่แกยังคิดไม่ได้อีกเหรอเนี่ย เพราะว่ามีคนแบบแกนี่แหละที่ชื่นชมแต่ความหล่อ ไม่ได้ดูเลยว่ามันทำชั่วขนาดไหนไอ้พวกชั่วๆแบบนั้นน่ะมันเลยมีชีวิตที่ดีได้ไง และชีวิตเหยื่อล่ะแกไม่คิดบ้างเหรอว่าเขาจะอยู่ยังไงจิตใจเขาจะเป็นยังไงอะ
ใช่ คุณไม่ได้เป็นเหยื่อที่โดนแอบถ่ายนี่คุณก็พูดเล่นได้สิ ลองเป็นคุณที่โดนสิ คุณยังจะพูดเล่นคุณยังจะชื่นชมความหล่อของไอ้ตากล้องอยู่ไหมล่ะ
เออ ฉันขอโทษ ฉันเข้าใจแล้วว่า ด่าได้แต่อย่าด่าแรงได้ปะ สำนึกผิดไม่ทันแล้วเนี่ย
นี่ถึงผมจะหน้าตาไม่ดีนะแต่ผมก็ไม่เคยทำไม่ดีเหมือนหน้าตาแล้วเว้ย
คุณฉันขอโทษคุณจริงๆนะที่ ว่าคุณแบบนั้นน่ะ ฉันผิดไปแล้วนะ ขอโทษนะ อืม